สิงห์บลูเชลซีกำลังจะมีฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดของสโมสรในรอบเกือบๆ 30 ปี หากว่าพวกเราไม่สามารถทำอันดับเด้งขึ้นไปสูงได้กว่านี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ หลังจากเพิ่งตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับด้วยการแพ้เรอัลมาดริดสกอร์รวม 0-4 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา คือนับตั้งแต่ที่เสี่ยทอสเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรรายใหม่แทนที่ของเสี่ยหมี และเกิดการลงทุนในตลาดนักเตะไปมากกว่า 500 ล้านปอนด์ใน 2 ตลาดล่าสุดที่ผ่านมา แต่ว่าผลงานของสิงห์บลูเชลซีซีซั่นนี้กลับออกมาอย่างน่าผิดหวัง การตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทำให้สิงห์บลูเชลซีนะครับหลุดออกจากการลุ้นแชมป์ทุกรายการอย่างเป็นทางการเรียบร้อย หลังจากก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งตกรอบ 3 ในศึกคาราบาวคัพและรอบ 3 ในศึก FA คัพด้วยการแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้ง 2 รายการนะครับ ประเด็นสำคัญคือผลงานในลีกไม่ชนะใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันนะครับและที่สำคัญคือมีการใช้งานกุนซือถึง 3 คนทั้งเกรแฮม พอตเตอร์ บรูโน่ ซาลตอร์และแฟรงค์ แลมพาร์ดณเวลานี้สิงห์บลูเชลซีนะครับรั้งอันดับที่ 11 ของตารางด้วยการมี 39 แต้มจากการลงสนามทั้งหมด 31 นัด ซึ่งหากในท้ายที่สุดแล้วนะครับพวกเราไม่อาจพาตัวเองไต่อันดับขึ้นไปได้การจบซีซั่นนี้ด้วยอันดับที่ 11 นะครับจะนับว่าเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ซีซั่นปี 1995 หรือในรอบเกือบ 30 ปีเลยทีเดียวนะครับ แฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือชั่วคราวกลายเป็นกุนซือของเชลซีคนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรอันยาวนาน 118 ปี ที่คุมทีมแพ้ 4 เกมรวด นับตั้งแต่ที่ผมดูบอลมาเกือบ 20 ปีนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากที่สุดแล้วสำหรับการเชียร์ทีมรักของพวกเรา คือมันแย่ถึงขนาดตำนานของสโมสรอย่างดีเดีย ด็อกบาออกมาพูดว่า ผมจำสโมสรของผมไม่ได้แล้วในเวลานี้ไม่ใช่เชลซีที่ผมรู้จักพวกเขามีเจ้าของทีมใหม่วิสัยทัศน์ใหม่แน่นอนเราพยายามจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคของเสี่ยหมีที่นักเตะมากมายถูกซื้อเข้ามาแต่การตัดสินใจนั้นฉลาดมากการนำนักเตะอย่างปีเตอร์เช็ค อังเดร เชฟเชนโก เฮอร์นัน เคสโป มิเชล เอเซียง ฟอรองมาลูดาและผมก็เข้ามาเพื่อทำให้ทีมเป็นแชมป์พวกเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ แต่กลยุทธ์ในตอนนี้มันต่างออกไปเราเดิมพันกับนักเตะหนุ่มๆและการที่มีนักเตะในห้องแต่งตัวมากกว่า 30 คนนั้นมันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้จัดการทีมเราขาดผู้นำที่มีเสน่ห์ทีมเราต้องการนักเตะที่มีความรับผิดชอบและทีมก็ต้องการนักเตะที่นำความบ้าคลั่งมาสู่สนาม พี่ใหญ่ของทีมเราอย่างเจียโกซินวาออกมาบอกว่า ผมคิดว่าก้าวแรกของเราเป็นก้าวที่ไม่ถูกต้อง แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถตำหนิแต่ผู้จัดการทีมได้ นักเตะเองก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ในเวลาที่สโมสรตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเปลี่ยนเจ้าของทีมมีนักเตะใหม่เข้ามาทำให้เราต้องเพิ่มขนาดของห้องแต่งตัว เพราะมันไม่พอดีกับขนาดของทีม ข้อดีคือพวกเรามีผู้เล่นที่น่าทึ่งในทีม แต่ข้อเสียก็คือนักเตะบางคนอาจไม่มีความสุข เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ลงเล่น ผู้จัดการทีมสามารถเลือกผู้เล่นได้เพียง 11 คนเท่านั้น จากทีมที่มีผู้เล่นถึง 30 คน เราเซ็นสัญญากับนักเตะ 8 คนในเดือนมกราคมที่ผ่านมา เราต้องหยุดและวางกลยุทธ์ใหม่ ไม่เช่นนั้นฤดูกาลหน้าเราอาจทำผิดพลาดแบบเดียวกันอีก แน่นอนว่าการตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ถือว่าเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเรา คงบอกได้ชัดเจนแล้วว่า ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายปี มือเปล่าไม่มีถ้วย แถมฤดูกาลหน้าก็น่าจะไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปอีก สำหรับผมแล้วนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุด นับตั้งแต่ที่ผมดูบอลมา